ก็ว่ากันไปเนาะคนเราก็ อยู่ใกล้กันน่ะนะครับมันก็พึ่งพาอาศัยกันนะครับช่วยเหลือกันได้อยู่ แต่มันไม่มีก็ทำยังไงล่ะใช่ไหมล่ะ เออเราไปเราก็เดี้ยงเลยอะ <laughs> เอาจริงเดี้ยงนะ รอเงินอย่างเดียวอ่ะ เอฟ ซี เออ รอเงินนะครับเงินไม่มีนะครับออกไปก็ไม่ได้อีกนะครับ เออหมดคือหมดจริงๆนะ อ่า ก็นี่แหละ <coughs> ก็ว่ากันไปเนาะคนเราก็เป็นเรื่องนี้นะครับ มันต้องดูเหตุและผลนะ เอฟ ซี นะแอดพูดได้เลยนะเอาจริงนะดูเหตุและผล คนเราถ้า อ่าถ้ามันไม่ได้นะครับเออไปสร้างความร้าวฉานนะครับ เราถึงเราจะมีไม่มีใช่ไหมเราก็ไม่ไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน เนี่ยตรงนี้สำคัญนะครับ เอฟ ซี แอดพูดได้เลยนะ ถึงเราไม่มีแต่เราก็ไม่กล้าไปหรอก <coughs> จะไปขอคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยคงเป็นไปไม่ได้แน่นอนอ่า นะ คือศักดิ์ศรีมันมีไง ถูกไหมล่ะ อ่าเราก็ยอม เออเรายอมก็อยู่อย่างนี้แหละ ไม่เป็นไรมีไม่มีก็ต้องอยู่ได้ไม่เป็นไร เออขอให้มีข้าวกินนะครับ เออขอให้มีอาหารให้แมวเนี้ยเราก็อยู่ได้ เออนานๆเราจะได้ออกไปสักทีนึงอย่างเงี้ย เออถ้ามีเราก็ออกไปเออไม่มีแล้วก็อยู่อย่างนี้ เออก็ไม่มีปัญหาใครแล้วก็ไม่มีหลังบ้านนะครับ เออก็ว่ากันตรงๆนะครับ นี่แหละนะครับ เอฟ ซี คนเรามันยามยากเนาะมันทำยังไงได้ อืม การจนานะครับสวัสดีคุณอภิวัฒน์นะครับสวัสดีครับผมคุณกันหานะครับทักทายนะครับ เอฟ ซี ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนนะครับก็ ดูคลิปนะครับ ดูคลิปดูโฆษณาให้นะครับก็หวังแค่นั้นนะครับ เอฟ ซี อืม เขา ตระกูลนี้ก็แปลกเหมือนกันนะ เอฟ ซี นะอืมก็แปลก แอดก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นอะไรยังไงกันนะ ถูกไหม อ่า ถ้าไม่มีถ้าไม่มีแม่นอกไส้เนี่ย แอดว่าเรื่องราวมันก็คงจะไม่เท่าไหร่หรอกนะแอดเชื่อนะ เอาจริงๆนะแอดเชื่อนะว่า ถ้าไม่มีคนมาปั่นไม่มีคนมาอ่าปั่นป่วนทำให้เขามีปัญหาเนี่ย นะ อย่างน้อยก็ อ่ะ สมมุติว่าลูกน้องไส้เขาเงียบเนี่ย นะ ก็ไม่ได้มีอะไร เออ เราก็คงจะไปทำคอนเทนต์ทั่วไปเล็กๆน้อยๆไปก็คุยไปธรรมดา เออ แต่พอมีข่าวนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็มาด่ามาปั่นมาจุมายงนู่นนะ อีนี่มันน่าถีบจริงๆเอาพูดง่ายๆนะ เอาจริง เออ มันก็ไม่ใช่ไง มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบนี้ไง เออ มันไปสร้างความร้าวฉาน มันไม่ได้หวังดีนะ ทำอย่างนี้ไม่ได้หวังดีกับลูกนะ กับลูกมันอ่ะ มันทำให้ลูกมันมีปัญหามากยิ่งขึ้น ดูเหมือนจะปกป้องนะ แต่มันไม่ได้ปกป้อง มันก็ไปท้าทายกันว่า ไหนละแปลงสองไหนละไม่เห็น เออ ไม่เห็นหมาย ไม่เห็นมีอะไรมาเลย เดี๋ยวบอกจะมาไม่เห็นมีมาเลย เห็นไหม ปากมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ <laughs> เออ ไม่เห็นมีอะไรมาเลย เออ ไม่เห็นสน ไม่เห็นเขามา ไม่เห็นอะไรมา หรือว่าพูดกันเฉยๆ หรือยังไง มันก็ท้าทายอีก คืออยากจะให้เขามา ว่าง่ายๆ อยากจะให้เขาเล่นงานลูกตัวเอง มันเป็นซะอย่างนั้น เออ อยู่ดีไม่ว่าดีก็ไปคะยั้นคะยอให้เขา เอ่อ มีปัญหานะครับ มีประเด็นเกี่ยวกับลูกตัวเอง อืม มันไม่ได้แปลกหรอก ก็นิสัยเขาก็คล้ายๆกัน มันก็ใช่อยู่ถึงจะคนละสปีชีส์นะครับ อ่า คนละอย่าง แต่มันก็เหมือนกันแทบทุกอย่าง นิสัยนี่เด๊ะเลย <laughs> อาจจะ อาจจะลึกเหนือเมฆกว่า นะ แอดว่าลูกเขาเนี่ยเหนือเมฆกว่า เออ เหนือเมฆกว่า แม่เขาก็ เขาก็มี มีดีไปทางที่ด่าคนนั้นด่าคนนี้เพื่อจะเอาผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น เออ แต่ลูกเขาน้ำนี่ลึกนิ่งไหลลึกนะครับ เออ น้ำนี่ลึกไหลลึกแน่ๆนะครับ น้ำนิ่งไหลลึกอ่ะ ดูของเขา ทุกอย่างที่เขาทำขึ้นมาแต่ละอย่างเนี่ย วางแผนและงานใหญ่ๆทั้งนั้น แอดพูดเลยเลยงานของเขานี่มีแต่งานใหญ่ๆ งานที่ผลกระทบกับคนอื่นนี่โหดร้ายมาก เออ แม่เขายังดีก็ด่า อ่า เต็มที่ก็ยังดีก็ได้ด่าเขา เออ ด่าเขามูลี่เขา ด่าคนนู้นด่านี่ไปทั่ว มันก็ทำได้ประมาณนั้น แต่อันนี้ไม่ใช่ไง อันนี้หนัก หนักเยอะเลยอ่ะ เออ อันนี้นี่ โอ้โหนะครับ คือมีผลกระทบกับคนอื่น ผลกระทบกับคนข้างเคียงเยอะแยะมากมายเลย เยอะมาก เออ เพราะการทำของเขานั่นแหละ การตัดสินใจการที่เขาอยู่เหมือน เหมือนดูมัน ดูเหมือนเขาจะไม่ได้ทำ แต่ว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าเขาเป็นคนดำเนิน เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังหลายๆเรื่อง เออ เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังหลายๆเรื่อง แอดเชื่อนะครับ เป็นแบบนั้น เออเขาจะรู้เขาจะเห็น เพราะว่าเขาก็เขาจะพูดไปเปยออกมาก่อนล่วงหน้าทั้งนั้น เออเวลาเขาจะ อ่ามีปัญหาอะไรยังไงเนี่ยเขาก็จะพูดไปเปยออกมาว่า เออเขาจะดำเนินการอย่างนี้อย่างนี้นะ เออแล้วก็ปามวะ ให้หยุดซะปามคนนู้นปามคนนี้นะ แล้วยิ่งอ่าพวกของเขาที่ออกจากเขาไปเนี่ย นะ แล้วยังอ่าไปค่อนแขะเขาได้เนี่ยโอ้โหอันนี้เขายิ่งเจ็บจี๊ด บอกเลยเขาเจ็บจี๊ด อ่า เพราะฉะนั้นเขาไม่ยอม เขาต้องจัดการเนี่ย อ่าโดยวิธีไหนไม่สนใจละเขาไม่สนใจแต่ต้องจัดการให้ได้ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง เอ่อแล้วผลกระทบจะโดนใครเขาไม่สนใจละเหมือนกับ ฟางระเบิดไปอ่ะ <laughs> โดนใครก็ช่าง เอ่อมึงต้องโดนสักหน่อยแล้ววะอะไรอย่างเงี้ยเออต้องโดนผลกระทบบ้างแล้ววะ เออบางคนเขาก็ดวงดีเขาก็ไม่โดนก็มีอ่าก็รอดไป เออบางคนไม่รอดหลายคนก็ไม่รอด เออหลายคนก็ไม่รอดก็เพราะว่าเขานั่นแหละ เขาไม่ธรรมดานะ เอฟ ซี เขาเป็นคนที่ อ่า แค้นฝังหุ่นนะ เออแค้นฝังหุ่นนะจะบอกไว้เลยเขาแค้น เออ ถ้าอย่างนั้นน่ะ เขาจะจัดการอ่าอดีตเขาได้เหรอ <laughs> เอฟ ซี ก็เห็นนี่ใช่ไหม เออมีใครกล้าบ้างล่ะไปบุกเดี่ยวเข้าไปอย่างนั้นน่ะอ่าสภ.กล้าไหม เออ ไม่มี อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยยิ่งไม่มียิ่งระบบเขาเข้ามาเนี่ยเออเขาเขาขอเขาขอเข้ามานู่นนี่นั่นเนี่ย เออเขาไม่มีหรอกหัวแพทย์หัวเพิดเนี่ยอันนี้เขามีหมดหัวแพทย์อ่ะ <laughs> เห็นไหม เขาอ้างหมดแหละว่าเฮ้ย มีหมายหรือเปล่ามาเนี่ยฮะ โอ้โหเขาหัวแพทย์มาเลยแหละโอ้ถ้าเขาเรียนเขาจบหมอนะเออจบด็อกเตอร์นะ เขาไม่ธรรมดานะ เอฟ ซี เออเขาเก่ง แล้วก็ก็ไม่กลัวใคร เออเป็นหนึ่งไม่เป็นสองไม่ลองใครเขาว่างั้น เขาละ และถึงเชื่อเขาไงว่าจริงๆมันเป็นอย่างนั้นนะ อืม หลายเรื่องหลายราวที่สังเกตมาเนี่ยอย่างนั้นเลยเออมันเป็นแบบนั้นเลย มันใช่เลย ก็นี่แหละ เอฟ ซี เนาะก็ว่ากันไปแหละ เดี๋ยวก็เขาก็จะได้รับผลกระทบของเขาเอง เอฟ ซี เอ่อสุดท้ายเขาก็จะได้รับผล อ่า ผลของเขาผลการกระทำของเขาเขาหนีไม่พ้นหรอก เออคุณสะสมเอาไว้เยอะๆเยอะๆเขาเถอะนะครับเอ่อสักวันหนึ่งเขาก็จะได้รับผลตรงนั้นที่เขาทำไว้เอ่อทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนทำให้คนอื่นเขามีปัญหาคุณก็รับไป เออรับไปนะครับ ต่อไปก็จะไม่มีใครคบอ่ะ เพราะว่าคนที่คบกับเขาก็เดี้ยงหมดแล้ว ออกจากเขาไปหมดแล้ว หนีกันไป บางคนก็โดนเรื่องนู้น บางคนก็โดนเรื่องนี้ ขนาดเขารักกันนะ เขาอยู่ด้วยกันมาแต่เด็กแต่น้อย คนในหมู่บ้าน คนในหมู่บ้านข้างเคียง หรือคนในหมู่บ้าน เออเขาอยู่ด้วยกันมาไม่รู้เท่าไหร่ ไม่เคยมีปัญหานะ แต่พอเงินเข้ามาเนี่ยนะครับ พอพอมีผลประโยชน์เข้ามาแค่นั้นแหละ มันมองเห็นเนี่ย เขาก็เลยตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะครับ อ่า หนีครับ เอฟ ซี ออกจากระบบตรงนี้นะครับ ก็เริ่มมีอ่าคนคุ้มครอง มี เอฟ ซี คอยปกป้องนู่นนี่นั่นเนี่ย โอ้โห เหมือนเสือติดปีกอ่ะ อ่าโบยบินแล้วก็โบยบินยาวเลยอ่ะ เอาอย่างนั้นเลยอ่ะ อ่าอ่ะก็ต้องโอเคแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวแอดต้องขอตัวลงก่อนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ เดี๋ยวไลฟ์นี้แอดต้องขอตัวลงก่อน